ที่เขาว่าทีมงาน มาที่โหดแค่ไหน
ทุกคน บอกเลยว่าบังเอียดยอมกับตัวนี้
ว่างมาโขึ้นโหดแค่ไหน เอฟ ซี ดูเลยและตรงนะบังเอียดนะ
ทุกคนดูเอง นี่ทุกคน
ตรงไหม
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดสำหรับ อี พี นี้ครับทุกคนบังเอียดจะพาน้องๆมาพบกับ การแข่งว่าวข้างบ้านนะครับทุกคนซึ่งดูทุกคน นี่คือข้างบ้านของบังเอียดเอง <laughs> ตอนนี้บังเอียดก็ได้ปล่อยว่าวของบังเอียดขึ้นเป็น สู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบังเอียดจะให้ทุกคนดู นู่ ว่าวของบังเอียดตัวนี้ที่บังเอียดยังไม่ได้ขายนะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันหายไปแล้วทุกคน ที่บังเอียดบอกว่าแข่งว่าวข้างบ้านนี้ยังไง แต่นี้บังเอียดโทรหาบังหมาดแล้ว ให้บังหมาดเอาว่าวมาแข่งกับของบังเอียดเพราะบังเอียดบอกว่าของบังเอียดแทงเยอะมากเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูทุกคนแป๊บหนึ่ง บังเอียดจะให้ดูสายตอนที่มันโดนลมนะทุกคนดูนะ นี่มันยังไม่โดนลมนะทุกคนนี่มันยังไม่โดนลม ดูนะทุกคนดู โดนลมแล้วทุกคนโดนลมแล้ว โดนลมแล้วทุกคน เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว เอาแล้วทุกคนโอ้โห โอ้โห สุดยอดมากทุกคนบอกเลยว่ามันแทง มันแทงกลับ กลับพ้นไปฝั่งนู้นเลยนะทุกคนบอกเลยว่ามันโหดจัดกับว่าวนกตัวนี้ทุกคน เดี๋ยวมารอดูว่าเล่าว่าวหลาใบบังหมาจะสู้กับบังเอียดได้ไหมเดี๋ยวเราไปรอดูกันทุกคน
ที่ขอว่าให้บังหมัดลองว่ากับบังเอียด
ตอนนี้บังหมาดก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งบังหมาดเอาหลาใบ
บังหมัดได้ อ๋อบังหมัด คือบังหมัดมีน้องๆขอมาให้บังหมัดมาลองว่ากับบังเอียดบังหมัดก็ต้องมาลองให้ เอฟ ซี นะ
ลองข้างบ้านบังเอียดเลยเหรอ
บังหมัดไม่กลัวบังเอียด
โหดจัดเลยล่ะตัวนี้ แล้วดึงเพลือ
บังหมัดผมว่านี่บังหมัดไปบนนี่
บนตรงไหนยังหมัด
บนตรงนี้ไปทางดุนนี่
ยืนตรงนั้น
ครับผม
โอ้ยเชื่อ
นั่นนี่
ทุกคนดูเองนะ
หมัดปลุกใหม่บังเอียด
ว่าบังหมาดท้าทายขนาดไหนนะพวกมัน
โอเค
วางว่าวลาใบข้างบ้านบังเอียด
อย่าลืมกดไลค์ช่องบังเอียดด้วยกดให้รัวและช่องบังหมัด ให้เซ็นอนุมัติไปเลย เอฟ ซี
โอ้โหโหจัดประหลัดบอกครับทุกคนซึ่งเรามาดูกัน
ถ้าว่าบังเอียดขึ้นได้นะอย่าลืม
เรามาดูกันว่าว่าวลาใบบังหมาดจะเป็นยังไงครับทุกคน
ซึ่งมันเป็นที่ลำบากมากบังเอียดก็เห็นอยู่อยู่ข้างบ้านบังเอียด
ใช่ มันถึงสองร้อยเมตรไหมบังหมัด
บังเอียดห้ามอยู่นะว่าอย่าทำแต่บังหมัดไม่กลัว
ไม่กว้างคือว่าวพังแน่นอน
บังหมัดไม่กลัว
ทุกคนเตรียมดูกันเอาเอง
ใช่แล้ว
ตอนนี้เชือกมันแพงแล้วใช่ไหม
เรื่องมันเพลงมากบังเอียดเดี๋ยวสักพักนะคือถ่วงเวลาให้คลิปยาวไง
อ๋อโอเคซึ่งบังหมัดบอกว่าบังหมัดถ่วงเวลาให้คลิปบังเอียดได้ยาวขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวคลิปสั้นน้องๆจะเบื่อทุย <laughs> คือทุกคนบังหมัดจะมาลองว่าวหลาใบข้างมันบังเอียดได้ดูนะ ว่ามันสดจริงเหมือนที่บังหมัดบอกหรือเปล่า
ใช่
บังหมัดบอกว่าตัวนี้อ่ะ พลัดก็โปะใหม่
ใช่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าของบังหมัดอ่ะจะสู้ของบังเอียดได้ไหมเพราะของบังเอียดสุดยอดมากทุกคนดู ดูทุกคนดูนี่เชือกนะทุกคนเดี๋ยวดูเวลามันจุดโดนลมนะโอ้ทุกคนดูโอ้บังหมัดดูบังหมัดนี่โอ้ โอ้
ไม่ใช่แล้วเกียรติ ขึ้นดีเกินไม่ได้แล้วเกียรติ
แทงหนัดเลยบอกเลยตัวนี้ถ้าว่าใช้เชือกแบบตัวเล็กนะไอ้นี่เชือกมันใหญ่บังเอียดกลัวมันขาดทุกคนเพราะวันนี้อ่ะดูแบบเหมือนไม่มีลมแต่ลมแรงมากข้างบนทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูบังหมัดแก้เชือกกันสักสามวัน กลับบ้านไปแก้เชือกก่อนมั้งมา
โอ้โห น่าว่าถ่วงเวลาเยอะจัด
บังหมัดจับโยนนัดแรงไงเล็กเดียว โอเคเราไปรอตอนนี้บังหมัดบนกันดีกว่าเพราะว่าถ้าน้องๆดูกันตรงนี้นานๆน้องๆอาจจะเป็นลม ไปทุกคน ซึ่ง ตอนนี้ว่าวบังเอียดคือไปอยู่ตั้งคลิกอยู่ข้างบนแล้วทุกคนบนฟ้าแล้วทุกคนบังเอียดจะซูมให้ดู ตอนนี้บังเอียดไม่กล้าขายเลยทุกคนเพราะว่ามันสดมาก ไม่ว่าจะมีลมหรือไม่มีลมตอนนี้อยู่รอดเสมอครับทุกคน สุดจริง โอ้ยโหดหนักตัวนี้ โอ้โหทุกคนดู โทรศัพท์หล่นเลย โอ้โห ทุกคนดู ดูออกมาทุกคน โอ้ตาย บังหมัดไม้สายเองเลย บังหมัดไม้สายเองเลยเนี่ยตัวดับได้อยู่นะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
บังหมัดได้สายเองเลยเอ้า
โอเค
มันไม่พลัดเออ
ไม่พลาด
เฮ้ยเลย
มันเป็นสูตรเด็ดของมังมาดเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเรียบร้อย
มันง่าย มันง่าย
บังหมัดดึง โอ้โหดึงได้
มันง่าย
อ๋อนี่คือการเล่นลมโอ้นี่ชุดใหม่
ใช่เป็นสูตรเด็ด
โอ้โหย
เดี๋ยวมันไม่เจอเรื่องมึงเนี่ย
นั่นนะนางหมัดดึงดึง
เดี๋ยวมาจะให้สายก่อนเลย
อ๋อนั่นได้สายอยู่
ใช่ ไปแล้วเหี้ย
บังหมัดไว้บนไว้ที่เดิม
มาแล้ว ให้สายยาวเริ่มเจ็บนะ
คุณตอนนี้ว่าวเต็มหลังคาบ้านบังเอียดแล้ว ดู นี่คือวงเดือนสามสิบแปดเมตรตัวนี้ใหญ่มาก แล้วก็ตัวนู้วงเดือนสามสิบห้าเมตรสวย ดูว่านกทุกคนซึ่งมันตั้งนิ่งเหมือนกับใครจะไปว่าง ดูเดี๋ยวมึงจะให้ดูว่าวเต็มบ้านเลยวันนี้ ของบังเอียดก็ตั้งแคลกอยู่แล้วเดี๋ยวผลก้อนนี้บังเอียดไม่กลัวบังเอียดปล่อยหมดแขกแต่เดี๋ยวเขาดู นี่เราเล่นว่าวสู้ฝนเลยทุกคนดู โอ้โหวงเดือนของใครไม่รู้บังหมัดตัวใหญ่นั้น ทุกคนดูนั่นหนึ่งตัว แล้วก็นี้ด้วย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบตัวบังหมาด เต็มฟ้า
คิดว่า ที่เขาว่าที่มา มาขึ้นที่โหดแค่ไหน
ทุกคน บอกเลยว่าบังเอียดยอมกับตัวนี้
ว่ามาโขึ้นโหดแค่ไหน เอฟ ซี ดูเลยและตรงนะบังเอียดนะ
ทุกคนดูเอง นี่ทุกคน
ตรงไหม คือมันขึ้นตรงดีบังเอียดเนาะ
โอ้ เนาะทุกคนคือไม่ต้องถามนะว่ามันพลือดูนะนี่หัวบังเอียด
น่าดูดูที่หูบังเอียดเลย
โอ้ลงให้ตายแล้วอายาบาลังคือ
ถ่ายหูบังเอียดให้เขาดูด้วย
โอ้ทุกคนดูนี่
ดู
โอ
น่าถ่ายถ่ายก้ลางหูบังเอียดเลยถ่ายเชือก
ตายแล้ว บังหมาดอยู่บนหัวเลย
เออ
ไอ้ชิบละคือโอ้
เฮ้ยปะฮะ
โอ้ทุกคน
เฮ้ยปะฮะเฮ้ยฮะแล้วเซเลเฮ
ทุกคนดูทุกคนดูดูเชือกทุกคน
ฮะเฮฮะเฮฮะเฮ
ทุกคนดูเชือกโอ้โหตายแล้ว
เห็นไหม อ่า
ว้า
ซึ่งใครที่คอมคอมเมนต์บังหมัดมาว่าบังหมัดมั่วแต่ว่ามวยเป็นไม่ใช่เซียนนะดูเลย
ใช่แล้วบังหมาด
มั่วจนได้ผล
ได้ผลและก็หางไม่เหมือนเพื่อน
ใช่ มั่วจนบังหมัดได้เป็น
นี่ เซียนว่าวกระบี่
ใช่
ดูทุกคน
มั่วได้ได้ดีไหม
ไป
บังหมัดอยู่ใกล้ทะเลไงทุกคน
บังหมาดเอาขอดพาไปเทียบของบังเอียด ทุกคนตอนนี้ว่าวบังเอียดไม่กล้าขึ้นแล้วทุกคน
ดูเลย
เจอของบังหมัดเข้าไป
นี่ เอฟ ซี คนนี้เลยถ่ายให้ลงมาสุดยอดเดี๋ยวดังอยากเลย
โอ้โห
โอเคเอา
โหดเกินตัวนี้บังเอียดยอมแพ้เลยทุกคน
นี่อย่าอย่าไปดูผมนะครับ
ดูทุกคนดู
นี่เอามาดูกันเลย
กับของบังเอียดนะดูนะ
ถ่ายที่เชือกเลย ถ่ายมันชนกันอย่างนี้เลยนะ
ทุกคนดูนะว่าของหมัดสู้ของบังเอียดได้ไหมนะเอาแล้วครับ
เออดู ดูนะ เดี๋ยวก่อนของมากัน
ของหมัดเจอลมของหมัดเจอลม
เดี๋ยวลงเดี๋ยวแป๊บเดียว
บังหมัดเจอลมแล้วบังหมัด
ใช่แล้ว
เจอลมเยอะนะบังหมัด
ใช่ลมมันลมจัดเนี่ย ที่มึงมาหน้าวัดจะต้องให้สายสักนิดก่อน
บังหมัดก็บังเอียดแทงแล้วบังหมัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้สายนิดก่อน
บังหมัดก็บังเอียดแทงแล้ว
มันจะไม่ได้
ทุกคน
เดี๋ยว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 ไปนู่นแล้ว
เอาอีกแล้วบังเอียดจะดูนี้
ไปนู่นแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว
นี่ขึ้นแล้ว เอา
มาแล้วมาแล้วโอ้
นี่ไง นี่ไง
โอ้พุ่งลงมาแล้วทุกคน
ดูสายเลยเอฟ
โอ้แทงเร็วนั้น
ซี ดูสายเลย เอฟ ซี ดูสายเลยเอฟ
ว้า
ซี
โอ
เป็นไงล่ะบางเอี้ยด
แทงเร็วนัดทุกคน
นั่น
โอ้
นั่น
หรือว่าบังเอียดต้องเอาลาใบตัวนู้นมาปล่อยกันแล้ว
คุณครับสำหรับ เอฟ ซี
โอ้ยอมเลยทุกคน
นี่
บังซันรู้สึกยังไงกับว่าบังหมัดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
อ่ามาตามความรู้สึกของฉันกัน
บังซัน
มันก็เห็นมองขวาแล้วนะ
<laughs> นู่บังหมัดโอดนาดบังซันเออแทงหลบลม
นี่นี่
โอดนาดเลย
ดูดูดูหน้าของฉัน
ไม่พลิกเลยบังซันเหรอ
ก็โอเคแล้ว
นี่บังซันจะมาวางตรงนี้กันเหรอ
ก็โอเคนี่ไงให้กูมันสองคนเลย
บังซันสู้ไหมอ่ะบอกก่อน เนี่ยเอาไปวางบนลูกท่อได้ดึงตรงนี้
นิ่ง เที่ยวผัดดีกว่า
ไม่ก็บังหมัดไม่พัดเลยจริง นู่ที่อยู่เลยนู่
มันนิ่ง
ขึ้นขึ้น
อ่ะยังยัง
ขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้มมีแต่มีแต่แก๊งเล่นว่าว
นั่นอยู่เด้อ
ดึงไปดึงไป
อ่ะกินเลยมันหาย
กินต่อตรงนี้ ล่วงแล้ว ท่านไปไปหาแล้วกันเด้อ
อ๋อ หาเครื่องบินเครื่องบิน
โอ้ไม่ลงน้ำหรอยลาวตอนนี้เราก็ได้ย้ายที่เป็นที่เรียบร้อยซึ่ง เป็นอะไรซึ่งต้องย้ายที่
เอ่อของบังหมัดขึ้นได้ลำเดียว
ของมังเงียดก็ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ไม่ได้กลัวเสี่ยงเกินซึ่งบังหมัดห้ามบังเอียดไว้บังเอียดจะขึ้นแล้วแต่บังหมัดห้ามไว้อย่าขึ้นเลยบังเอียดเด้อ
นะเรา โอเคเรามา
เพราะบังหมัดอยากรู้หรอก
วิ่งไงหอบกันตรงนี้แหละทุกคน
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้เราให้บังหมาดกับบังซันบนตรงนู้นเราบนพร้อมกันดูว่าของใครขึ้นเร็วกว่าคน บังซันกับบังหมาดจะยืนตรงนู้นระยะสองร้อยเมตร ซึ่งบังอาฟิฟจะเล่นให้บังหมาด นี่กลางคืนเรามาเล่นกันหัวค่ำมันจะมืดแล้วแล้วก็ไม่มีลมสักนิดนึงทุกคนแต่ว่าว่าวหลาใบของบังหมาดกับบังซันนี่คือแบบ ไม่ยอมแพ้ ถ้าไม่นั้นนอนไม่หลับ ตอนนี้บังหมาดกำลังแต่งเชือกอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบของใครเร็วกว่านะ แต่ว่าลมไม่มีนะทุกคนบอกไว้ก่อนว่าลมไม่มี ซึ่งลมไม่มีจริงๆตอนนี้ว่าวก็พลัดกันหมดแล้วมาเหลือตัว แต่เขาก็บังแล้วเราต้องกลับไปละหมาดกันทุกคน ดึงไปดึงไปไม่ต้องปล่อยเชือกไม่ต้องปล่อยเชือก บังมาดให้เต่าเขาบังสั้นเลย หมดแล้ว กดกด เดี๋ยวเดี๋ยวก็มามัดดึงให้ตึงก่อน ไม่มีลม ไม่มีลม ไม่มีลมทุกคน ซึ่งตอนนี้วิ่งกันป่าลาหมดเลย ของมันดันขึ้นแล้วของมันไม่ได้ขึ้นทุกคนไม่มีลมเราเล่นหลาใบแบบไม่มีลมทุกคน คือบังเอียดกับทีมงานขอกลับบ้านก่อนนะทุกคนซึ่งเขาบังแล้วนะ เราต้องกลับไปละหมาด เพราะว่าเรายังไม่รู้เรื่องกันเลยเพราะว่าลมมันหมด
ได้แล้วเราค่อยมาต่อกันพรุ่งนี้
โอเคกลับบ้านทุกคนชอบกดไลค์แชร์แชร์เคล subscribe
ไม่ไม่ลงที่
แต่พวกบังเอียดและบังป้าเหล็บได้ไหมในปีหน้าสวัสดีลาไปก่อนไปครับ
อย่าลง